Unit three Animal World Part two Describing Animal. Using have got or has got to describe animal. สวัสดีครับนักเรียนสำหรับในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้ have got และ has got นะครับ ในการบรรยายลักษณะของสัตว์นะครับ มาดูกันเลยครับ has got และ have got นะครับ ก็จะมีความหมายเท่ากับ has กับ have นะครับ ซึ่ง have กับ has ก็หมายความว่ามีนั่นเองนะครับ หรือจะเขียนแบบย่อว่า apostrophe s นะครับ ตามด้วย got หรือ apostrophe ve ตามด้วย got นะครับ ซึ่งข้างหน้าของข้อความนี้ก็จะเป็นประธานของประโยคนะครับ เรามาดูตัวอย่างการเขียนประโยคบรรยายลักษณะของสัตว์นะครับ มาดูเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ พูดว่า the hamster has got whisker นะครับ จะเห็นว่าเขาบอกเขาจะบอกว่า hamster นะครับ เจ้าหนู hamster ของเราเนี่ยนะครับ มีอะไรเอ่ย มี whisker นะครับ whisker คืออะไรครับ whisker ก็คือตรงส่วนนี้นี่เองนะครับ whisker คืออะไรครับ whisker นะครับ whisker ก็คือหนวดนั่นเองนะครับ หนวดของหนูนั่นเองนะครับ ซึ่งน้องผู้หญิงคนนี้นะครับเขาก็บอกบรรยายว่าแฮมสเตอร์เนี่ยมีหนวดด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างประโยคที่ครูเตรียมไว้นะครับ The hamster has got whisker นะครับ ซึ่งจะเขียนในรูปย่อนะครับ เขียนในรูปแบบย่อแบบนี้นะครับ จะใช้ apostrophe s นะครับ ตามด้วย got แล้วก็ตามด้วย คำนามที่บอกนะครับ ตามด้วยสิ่งที่จะบอกว่า hamster เนี่ยมีอะไรนะครับ Hamsters has got whisker. The hamster's got whisker. พอเราเขียนเป็นตัวย่อเราจะจะพูดเร็วขึ้นนะครับ จะไม่พูดชัดว่า has got แบบนี้นะครับ แต่จะพูดว่า the hamster the hamster's got ได้ยินไหมครับ เราครูใช้เสียง s นะครับ ลากเบาๆ The hamster's got whisker นะครับ นี่ก็คือรูปแบบของการเขียนย่อนะครับ ตรงนี้นะครับคือการเขียนย่อนะครับ เขียนในรูปแบบย่อใน have has got ในรูปแบบย่อนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างประโยคถัดไปนะครับ ตัวอย่างประโยคถัดไปครูเขียนบรรยายแบบเต็มๆนะครับ The hamsters has got whiskers and fur. Fur คืออะไรครับ อะไรเอ่ยที่คลุมตัวเจ้าหนูตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือขนของมันนั่นเองนะครับ fur นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับครูใช้คำว่า and นะครับ and นะครับ มาเชื่อมนะครับ เชื่อมระหว่าง whisker และก็ fur นะครับ บอกว่า hamster เนี่ยมีหนวดและขนนะครับ หนวดและขนนะครับ และครูก็พูดต่ออีกว่า it is very small นะครับ ครูใช้ adjective นะครับ adjective ตัวนี้นะครับ adjective คือคำคุณศัพท์นะครับ คุณศัพท์คืออะไร คำคุณศัพท์คือคำที่บอกลักษณะของสิ่งต่างๆนะครับนะในที่นี้ครูใช้คำว่า small it is very small นะครับ มันตัวเล็กมากๆนะครับ มันตัวเล็กมากๆ is ในที่นี้นะครับนะครับทำหน้าที่ link นะครับคำคุณศัพท์นะครับทำหน้าที่บอกสถานะนะครับอของโดยการเอาคำคุณศัพท์มาวางไว้ด้านหลังนะครับคำคุณศัพท์ที่เราใช้นะครับก็คือคำว่า small นะครับ เป็นการบอกลักษณะว่าเจ้าหนูตัวเนี้ยมันเป็นยังไง มันยังตัวเล็กมากๆเลยนะครับ ตัวเล็กมากๆด้วยนะครับ การเขียนประโยคปฏิเสธนะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีอะไรเอ่ย มีการเปลี่ยนแปลงไปจากหน้าเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงเจ้า lizard นะครับ lizard นะครับ ตัวนี้ก็คือกิ้งก่าใช่ไหมครับ กิ้งก่าตัวเนี้ยเราจะบอกว่ามันไม่มี เมื่อกี้เราบอกเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราบรรยายแฮมสเตอร์ว่ามีขนและมีหนวด แต่เราในหน้าเนี้ยเราจะมาบอกว่า lizard นะครับ lizard นะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีขนและก็ไม่มีหนวดด้วยนะครับนะเราจะพูดเป็นประโยคปฏิเสธได้อย่างไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ The lizard hasn't got whisker and fur นะครับ hasn't นะครับ hasn't นะครับ ยังคงรูปเหมือนเดิมนะครับ เราแค่ใส่ not เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้เราใช้ has got นะครับ has got นะครับ แต่นะครับ เมื่อเราเป็น เมื่อเราจะเขียนเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ สิ่งที่เราเอาเข้ามาก็คือ not นะครับ แต่ในที่นี้เราเขียน not ในรูปย่อนะครับ รูปย่อของ not นะครับ ก็คือตัว n นะครับ ตามหลัง has มี apostrophe ตรงนี้และตามด้วย t นะครับ ซึ่งเต็มถ้าดูในรูปแบบการเขียนเต็มๆ ก็คือ has not got นะครับ has not got นะครับ ก็นี่คือรูปแบบของการเขียนประโยคปฏิเสธนะครับ ต่อไปเรามาดูประโยคคำถามกันนะครับ ถ้าเราจะเขียนหรือจะแต่งประโยคคำถามในประเด็นนี้นะครับ เราจะใช้ยังไงนะครับ เราก็เริ่มต้นประโยคด้วยคำว่า has นะครับ ด้วย has นะครับ เห็นไหมครับ has จากก่อนหน้านี้ has got อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ has got นะครับ สังเกตดูนะครับ เราก็ใช้ has ซึ่งเป็น helping verb เป็นกริยาช่วยนะครับ มาขึ้นต้นประโยคนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ got เรายังอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วเรามาใส่เครื่องหมาย question mark ด้านหลังนะครับ ก็จะได้ประโยคคำถามนะครับ ในส่วนของอาการถามว่าสัตว์ตัวนี้มีลักษณะอย่างไรนะครับ หรือว่ามีมีมีขาไหม มีหางไหม มีหนวดไหม มีขนไหมนะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ Has the lizard got whiskers and fur นะครับ ตอบก็คือ No, it hasn't. Has the lizard got whiskers and fur? เจ้ากิ้งก่าเนี่ยมีหนวดและขนหรือไม่นะครับ มีไหมครับ ใช่แล้วครับ มันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นจะตอบว่า no it hasn't ตัวย่อนะครับ หรือจะเขียนเต็มว่า no it has not นะครับ แต่นะครับ ถ้าเราจะตอบ yes จะทำไง เหมือนตัวอย่างข้อที่สองนะครับ Has the lizard got long tail long tail and scales นะครับ เจ้ากิ้งก่าเนี่ย มันมีหางยาว และมีเกล็ด ใช่หรือไม่นะครับ Scales นะครับ scale ก็คือเกล็ดนะครับ ใช่หรือไม่ ถ้าเราจะตอบว่าใช่ เราก็ต้องบอกว่า yes นะครับ It has. Yes, it has นะครับ หลังจากจบวิดีโอนี้นักเรียนลองฝึกแต่งประโยคดูได้นะครับ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะครับ ในการบรรยายลักษณะของสัตว์นะครับลักษณะของสัตว์แต่ละตัวอย่างไรนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ ก็พี่เสือนั่นเองนะครับ พี่เสือของเรานะครับ พี่เสือ tiger นะครับ A tiger has got sharp teeth นะครับ sharp teeth นะครับ teeth ตรงนี้นะครับ เสือเนี่ย เสือตัวหนึ่งมีอะไรเอ่ย มีฟันที่แหลมคมนะครับ แหลมคม ฟันแบบแหลมคมครับ ส่วนต่อไปนะครับ A monkey has got a long tail. ลิงตัวหนึ่งนะครับ มีอะไร มี long tail long tail คืออะไรครับ long tail ก็คือ หางยาวนั่นเองนะครับ หางยาว ต่อไป A bird has got feather คืออะไรครับ feather ก็คือขนนะครับ ขนนกนะครับ นกมีขนนกนะครับ And a fish has got scales. ปลาก็มีเกล็ดนั่นเองนะครับ ปลานะครับ มีเกล็ดนะครับ An elephant an elephant น้องๆรู้จักใช่ไหมครับ elephant ช้างนะครับ has got big ears นะครับ big ears นะครับ มีหูใหญ่มากเลยนะครับ A cat has got whiskers and claws. แมวมีอะไร แมวมีโขมีหนวดนะครับ มีหนวด ขอโทษครับ มีหนวดและ claws นะครับ กรงเล็บนะครับ กรงเล็บนั่นเองนะครับ A rabbit has got soft fur นะครับ soft ที่แปลว่านุ่มนะครับ soft เนี่ยนะครับ นุ่มนะครับ แล้วก็ fur ในที่นี้ก็คือก็คือขนนะครับ ขนที่นุ่มนะครับ เจ้า rabbit เนี่ย rabbit ก็คือกระต่าย อันสุดท้ายนะครับ crocodile has got jaws have got jaws เจ้าจระเข้นะครับ มีอะไร มีขากรรไกร มีปากที่เป็นขากรรไกรที่แข็งแรงนะครับ นะ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การเขียนตัวอย่างการแต่งประโยคนะครับ บรรยายลักษณะของสัตว์นะครับ บอกว่าสัตว์ตัวนั้นมีขน มีหนวด มีผิวหนังที่เป็นเกล็ดนะครับ หรือจะมีหูใหญ่นะครับ หรือว่ามีอะไร มีกรงเล็บ มีหนวดนะครับ มีขนที่นุ่มอะไรแบบนี้นะครับ ครับ จบไปแล้วนะครับ บทเรียนการใช้ has got นะครับ หรือ have got นะครับ บรรยายนะครับ ลักษณะของสัตว์นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นเลยว่า เรายังไม่เห็นเลยว่าเขาใช้ใช้ have got อย่างไรนะครับ have เราเห็นแต่ has got ใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่เห็น have got นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าประธานนะครับ ประธาน subject นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ หรือมันเติม s หรือมีมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะครับ เราจะใช้ have got นะครับแทน ตัวอย่างเช่น cat cats and rabbit Cat and rabbit เนี่ยนะครับ rabbits แมวและกระต่าย เห็นไหมครับ ไม่ใช่ตัวเดียวด้วย แล้วมีทั้งแมวทั้งกระต่ายก็มากกว่าหนึ่งตัวแน่นอนครับ มีขนนุ่มนะครับ have นะครับ เห็นไหมครูใช้ก็ใช้ have แล้วนะครับ have got อะไรเอ่ย soft fur soft fur นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การใช้ have got นะครับ have got นะครับ เมื่อประธานเป็นพหูพจน์นะครับพหูพจน์ก็คือมีมากกว่าหนึ่งนะครับอ่านะครับ โอเคครับ นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์ต่อไปครับผม